ครับส่วนตัวผมนะครับเหตุผลที่ตัดสินใจในการเลือกเรียนหลักสูตร Train the Trainer กับสถาบันพัฒนาและทดสอบทักษะดิจิทัลหรือว่า DDTI เนี่ย หลังจากที่ทำการบ้านมาเนี่ยก็มีประมาณ3ข้อนะครับ ข้อที่1เนี่ยคือผมคิดว่า ผู้นำองค์กร ของสถาบัน DDTI เนี่ยคือท่านดร.รวมที่บกไพรเกษตรเนี่ยท่านก็เป็นคนที่วางรากฐานให้กับสถาบันนี้แล้วก็เป็นคนแรกๆที่ บุกเบิกด้านการสอนด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ปัจจัยข้อที่2ที่ผมเลือกเรียนนะครับก็คือเรื่องของ หลักสูตรที่มีวิทยากร ที่มีคุณภาพ วิทยากรเนี่ยไม่ได้มีความรู้ด้านทฤษฎีอย่างเดียวแต่วิทยากรเนี่ยเป็นผู้ลงมือปฏิบัติจริงด้วยในสายงาน Data Protection ส่วนข้อที่3เนี่ยที่ ตัดสินใจเลือกเรียนสถาบันนี้เนี่ยก็เพราะว่าสถาบันนี้นี่มีการทำ ตกลงความร่วมมือหรือว่า MOU นะครับกับ สถาบันการศึกษาระดับนานาชาติซึ่งเป็นที่ยอมรับแล้วก็ทำให้ผมมั่นใจครับ ครับก่อนมาเรียนเนี่ยผมก็ ยอมรับว่ามีความรู้อยู่บ้างในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ แต่พอได้มีโอกาสเรียนหลักสูตร Train the Trainer แล้วเนี่ยสิ่งที่เรารู้มาแล้วเนี่ย ก็เกิดการทบทวน แล้วก็มีความแม่นยำมากขึ้นในความรู้ในจุดนั้น ส่วนสิ่งไหนที่ ไม่รู้หรือว่ายังมีข้อสงสัยอยู่ก็เกิดความกระจ่างครับหลังจากที่ได้จบหลักสูตรนี้ สิ่งที่ได้นะครับก็คือมิตรภาพนะครับ ไม่ใช่มิตรภาพทั่วไปนะครับแต่เป็นมิตรภาพที่สามารถคุยกันถูกคอในคุยในสิ่งที่เราชอบก็คือการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล และท้ายสุดเนี่ยคนที่เรียนเหล่านี้ก็จะกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับ ผมก็มีโอกาสร่วมงานกับสถาบัน DDTI นะครับ ทั้งเป็นผู้บรรยายเป็นวิทยากร ให้ความรู้ในด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล รวมถึงเป็นที่ปรึกษานะครับแล้วก็เป็นผู้ตรวจสอบ auditing ให้กับหน่วยงานภาครัฐแล้วก็บริษัทเอกชนชั้นนำของเมืองไทยหลายแห่งนะครับ ซึ่งท่านเนี่ยก็สามารถที่จะ มีโอกาสอย่างนี้ได้ถ้าท่าน เข้ามาเรียนหลักสูตร Train the Trainer ครับ